เอาน้องเก๋ น้องวิไล ยืนนะ
โอท็อป
หน่อย
ผ้าฮ่อม
ออกข่าวแล้ว
สื่อน่าน
หน้าเคาน์เตอร์หน่อย
เฮามาถึงดอยภูคาก็มาแวะร้านกาแฟนะครับ
มาจากบางพลีเจ้า
แล้วเฮาก็แวะกินกาแฟตรงนี้นะครับเด้อ ร้านนี้นะครับ กาแฟสดน่าน น่านว่าแล้ว เห็นเด็กใส่เสื้อผ้าฮ่อมแล้วก็งามงาม ผ้าหมวกก็งามงาม ในป่า ของดีอยู่บนป่าบนดอย
เป็นคั่วกลางค่ะ
คั่วกลางนะครับ
อันนี้เป็นคั่วเข้มค่ะ
คั่วเข้มนะครับ
ของร้านเรา
ชงตามอายุ
ใช้สายพันธุ์เซรีน่าค่ะ
อ๋อ เซรีน่า พันธุ์เซรีน่ากาแฟนะ
ค่ะ เป็นพันธุ์เซรีน่าค่ะ
อ๋อ นึกว่ามาจากเซรีน่า
บ่ใจ้
เจ้า เจ้า เอา อันนี้จะได้เห็นได้ชัดหน่อย เอา มีอะไรเสนอไหมล่ะ กาแฟอะไรอร่อยที่สุด
กาแฟ
ร้านนี้
อยู่ในแก้ว
สูตรเข้ม ชงได้ตามอายุค่ะ
อร่อยทุกอย่างค่ะ ถ้าเป็นกาแฟที่ร้านเรา
เออ ชื่อร้านอะไรคะ
ร้านเราชื่อ อันนี้ชื่อร้านมีคอฟฟี่ปัวค่ะ
คอฟฟี่ปัวก็กาแฟน่าน
ใช่ค่ะ
คอฟฟี่ปัว
ร้านเราจะอยู่บนดอยภูคานะคะ
ภูคานะคะ อ๋อ แล้วเจ้าของร้านชื่ออะไรคะ
เจ้าของร้านชื่อคุณจันตา มีบุญค่ะ ชื่อเล่นชื่อเจ๊จุ๋มค่ะ
เจ๊จุ๋มนะครับ
คอนเทนเนอร์ค่ะ หนูไม่เคยเข้าไปเลย
จำไม่ได้เลย
หนูก็ยังจำไม่ได้เลย
เออ นานแล้วนะ คุณบุญนาค ช่างภาพของพระองค์ มันต้องเก็บไว้ตัวที่มัน
พ่อเลี้ยงหนูว่านามสกุลบุญนาค อยู่รังสิต
ที่นี่
ไม่รู้อ่ะ เพราะว่าเขาเป็นพ่อเลี้ยงหนู แต่เขา แล้วทีนี้พอมา
ปีแล้วใช่ไหม
ตั้งแต่หนูอยู่ ป.5 ค่ะ แม่หนู พ่อหนูเสียตอนหนูเด็กๆ แล้ว ไม่ทราบ แต่วันนี้เขาไปบวชอ่ะ
อ๋อ ไม่ใช่คนนี้นะ เดี๋ยวมองกล้องนี้นะเธอ อันนั้นมันกล้องนั่น นี่กล้องข่าวนะจ๊ะ อาจารย์ นี่กล้องสื่อ เดี๋ยวเอานี่ก่อนนะ ยิ้มๆ นะ หนึ่ง สอง อ้าว เฮ้ย เดี๋ยวเพิ่งดับเดี๋ยวมาท่อ เดี๋ยวต้อง เดี๋ยวพื้นที่เขียนหนังสือตัวล่างไว้ เอาครับ หนึ่ง สอง
ร้านกาแฟก็มีโต๊ะนั่งจัดดีนะครับ ซื้อไปเป็นโอท็อปของฝากได้นะครับ เป็นกาแฟ เป็นเสื้อผ้าไหมทอ จากเมืองน่านครับ อยู่บนดอยสูงมากเลยนะครับ บนดอยโน่น ปูน ซูมมา พุทธเจ้า ก็มีให้กราบนะครับ พุทธเจ้า พุทธ พระธรรม พระสงฆ์มีอยู่ทุกที่ครับ สำหรับคลิปนี้จบกันเต้าอี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวพาไปเที่ยวต่อนะครับ